อาจารย์ที่ขอถามหน่อย ทำไมต้องบอกว่าหวาย หวายนี่คืออ่ะจริงๆก็สังเกตก็คือเหมือนแค่ต้นหวายแล้วล่ะ
ถูกต้องครับ
เอาว่ากล้วยไม้มีกี่ประเภทนี้ก่อน
กล้วยไม้ที่เอามาทำการตลาดกันได้เนี่ยจริงๆแล้วจะมีเก้าสกุล นะครับสกุลหวายเนี่ยถือว่าประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกปลูก ขายเป็นอันดับหนึ่งของโลก ของโลกเลย ที่
หวายเนี่ยที่ผมพูดถึงหวายนี่คือคือลักษณะต้นนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่เคยเห็นต้นหวายนะฮะ
ครับ
เด็กรุ่นใหม่เคยเห็นต้นหวายหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้ครับผมเด็กรุ่นเก่าก็เลยเคยเห็นอยู่
ก็มันจะคล้ายอย่างนี้แหละลำต้นอย่างนี้เขาเรียกกล้วยนะครับ
นี่แหละฮะ นะไม่รู้จะอธิบายได้ไงถ้าไม่เคยเห็นเพราะว่าเดี๋ยวนี้สิ่งทอถักหวายก็น้อยลงไปทุกทีเนาะนะเอาเอานี่แหละคือคือต้นหวาย
ครับ ครับ
ต้นหวายที่มาถักเป็นเฟอร์นิเจอร์หวายเสื่อหวาย
อ่าถูกต้องครับ
แล้วอะไรอีกอ่ะ อ๋อดูสิก็หายากเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้เนาะ
เดี๋ยวนี้หาดูได้ยากก็เลยมาเป็นกล้วยไม้หวายครับที่เยอะตอนนี้
นะฮะ จริงๆก็คืออันนี้แหละพูดมาอีกแปดประเภทแหละครับ
ก็คือจะมีกล้วยไม้นะครับสกุลแวนด้าแวนด้าเนี่ยก็จะเป็นที่เขาแขวนแล้วก็ยากลากยาวๆนะครับที่เราต้องรดน้ำวันหนึ่งสองสามครั้งอันนั้นก็จะเป็นอีกสกุลหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาเดินไปชมกันนะครับแล้วก็จะเป็นสกุลแคทลียา
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
กล้วยไม้แคทลียานี่จะดอกใหญ่ๆมีกลิ่นหอมด้วยนะดอกเท่ากับหน้าเราบางทีใหญ่กว่าหน้าเราด้วย
ใหญ่ ครับ
นะครับอันนี้จะเป็นแบบกล้วยไม้ไฮโซนะครับแต่สีสันก็จะสวยงามมีดอกสองดอกแต่ดอกเขาใหญ่มากนะครับสามก็จะเป็นกล้วยไม้สกุลออนซีเดียม หรืออาจจะเรียกว่า Dancing Lady ตุ๊กตาเต้นระบำมันจะเหมือนแบบผู้หญิงกางแขนแล้วก็มีกระโปรงอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
นะครับก็จะมีหลากหลายสีนะครับ
นะ
กล้วยไม้สกุลช้างช้างเนี่ยจะออกดอกเฉพาะหน้าหนาวปีหนึ่งออกดอกครั้งเดียวแต่กลิ่นหอมมากนะครับก็จะมีช้างกระช้างพายช้างเผือกช้างการ์ตูนช้างประหลาด
ครับ อ๋อ
ปัจจุบันผสมกันออกมามีช้างบลูช้างเหลืองนะครับเป็นลูกผสมนะครับออกมาเยอะแยะมากมายนะครับสกุลที่หกกล้วยไม้เมืองหนาวเป็นกล้วยไม้ที่เราต้องนำเข้ามาปลูก
นะ ครับ
สกุลฟาแลนนอปซิสที่เห็นในโรงแรมนะครับในสนามบินเยอะๆดอกใหญ่ๆที่เป็นช่อๆที่เขาโค้งๆดัดนะครับอันนั้นเมืองไทยเราเวลาเลี้ยงต้องเลี้ยงในห้องแอร์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องเป็นผู้ที่แบบว่าอ่านำเข้ามาแล้วก็มาเลี้ยงเพราะว่าจะต้องใช้ค่าไฟในการที่จะเลี้ยงดูเขานะครับ
เขาจึงไปอยู่ในในห้องแอร์ซะเลย
ในห้องแอร์ในสนามบินในโรงแรม
ชาวบ้านจะซื้อไปปลูกไปเลี้ยงแล้วเฉาเนี่ย
ก็ออกครับแต่ว่ามันจะไม่สวยเหมือนกับเลี้ยงมาในห้องแอร์นั้นนะครับ
ต่อมาถัดไปฮะ
สกุลที่เจ็ดจะเป็นแอสโคแซนดาก็จะเหมือนกับแวนด้านะครับแต่ดอกจะเล็กกว่า นะครับสกุลที่แปดรองเท้านาลี ก็จะลักษณะดอกนะครับเหมือนแบบเราหัวรองเท้าขึ้นมานะครับเป็นรองเท้านารี
ฮะ ตรงตรงปากที่ว่าเนี่ยอ่าตรงปากที่ว่า
จะมีเหลืองกระบี่ใช่ใช่ตรงปากจะมีเหลืองกระบี่เหลืองตังเหลืองอะไรเนี่ยนะครับก็เป็นกล้วยไม้ที่ก็เป็นของสะสมแต่ก็จะออกดอกยากเหมือนกันปีละครั้งสองครั้งเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับสกุลที่เก้าจะเป็นสกุลมอคคาร่ามอคคาร่าเนี่ยนะครับหรือจะเป็นเขาเรียกไปล่องจะเป็นเหมือนกับก้างปลาตัวเนี้ยจะทนแสงแดดได้ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต้องการความชื้นสูงๆคล้ายๆแวนด้าแต่เลี้ยงดูง่ายกว่านำไปปลูกเป็นรั้วได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องมีพรางแสงนิดนึงนะครับไม่ให้ไหม้เพราะฉะนั้นกล้วยไม้เนี่ยที่ทำการตลาดกันได้เนี่ยจะมีประมาณเก้าสกุลจริงๆมีมากกว่าเก้าสกุลแต่ว่าอย่างอื่นๆเนี่ยมันจะหาดูได้ยากนะครับ
เรียกว่า ทั้งเก้าตระกูลเนี่ย ชื่อของตระกูลเขาดูที่ดอกและดูที่ต้น
ถูกต้องครับลำต้นจะไม่เหมือนกัน
บางอัน เนื้อตอกต้นแล้วก็ราก
อ่าถูกต้องครับ
สามอย่างเนี่ยแล้วก็
ดอกต้นรากจะแบ่งแยกเป็นสกุลสกุลของเขา